หูเรารับฟังสัมผัสถูกต้องแล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆทำจิตให้สงบก,การฟังธรรมนี้ก็เป็นประโยชน์มากส่วนหนึ่งเกี่ยวแก่การปฏิบัติธรรมะดังนั้นการฟังธรรมะท่านจึงให้ตั้งกายตั้งใจให้มั่นคงเป็นสมาธิในครั้งพุทธกาลนั้นฟังธรรม ให้เป็นสมาธิเพื่อรู้ธรรมะบางท่านสาวกบางองค์ได้การรู้ธรรมะในอัตนะที่นั่งนั่งก็มีอยู่มากสถานที่นี้เป็นที่สมควรที่จะทำในกรรมฐานที่มีมากที่อาจมาที่มาพักอยู่นี่คืนสองคืนมาแล้วนั้นรู้ว่าสถานที่นี้เป็นที่สำคัญมากสถานที่ข้างนอก สงบแล้วยังสถานที่ข้างในคือจิตใจของเราเท่านั้นดังนั้นพวกเราทั้งหลายมานี้ให้ตั้งใจทุกคนถึงแม้ว่ามันจะสงบบ้างไม่สงบบ้างก็เป็นเรื่องของธรรมดาเพราะว่าเรา,าทำไมจึงได้มารวมทําความสงบอยู่ที่นี่อย่างนี้เราต้องรู้จัก พราะจิตใจของเรายังไม่รู้สิ่งที่ควรรู้ให้มีความสงบจึงมาหาคำความสงบต่อคือยังไม่รู้ตามความเป็นจริงว่าอะไรมันเป็นอะไรอะไรมันผิดอะไรมันถูกอะไรมันทำความทุกข์ให้เราอะไรมันทำความสงสัยให้เราอยู่ เหตุเราที่จะต้องมาทำความสงบระงับในทีน่นี้เพราะว่าจิตใจไม่สบายจิตใจไม่สงบจิตใจไม่ระงับบุ่นวายสงสัยจึงนะมาณที่นี้วิจนะนั้นวันนี้จึงตั้งใจฟังธรรมะการฟังธรรมะของอัตมานั้นให้ตั้งใจให้ดี อตาตมานี่ก็ชอบพูดแรงหน่อยชอบพูดรุนแรงหน่อยเพราะนิสัยเป็นอย่างนี้แต่จะพูดรุนแรงไปยงไาาอ,อ,าาอย่างไรก็ตามเถอะอาตมาก็ยังมีความเมตตาอยู่ตลอดการตลอดเวลาอยู่นั่นเองการพูดบางสิ่งบางอย่างนั่นขออาภายัอยด้วยทุกๆคนเพราวะว่าประเพณี เมืองไทยกับชาวตะวันตกนี้มันไม่ค่ายกันมันคนในอย่างบางทีมันอาจี่ไม่ค่อยสบายใจก็ได้พูดดุนแรงหน่อยก็ดีนะมันจึงตื่นเต้นยังไงมันหลับเฉยมันไม่รู้อะไรมันนอนใจอยู่นั้นมันนิ่งอยู่มันไม่รู้ขึ้นมาฟังธรรมจิตใจเนี่ยการปฏิบัตินี้ก็มีหลายอย่าง แต่มันก็มีอย่างเดียวเช่นว่าการการปลูกต้นไม้ที่ได้รับผลนั้นบางทีก็ได้กินเร็วๆคือเอาภาพจริงมันเลยอันนี้ก็เรียกว่ามันไม่ทนทานอือีกอย่างหนึ่งการปลูกต้นไม้เอามาเล็ดมันมาเพาะเดี๋ยวปลูกจากมะล็ดมันเลยอันนี้มีความเนีนหนาทาวรดีมาก สร้างความจริงเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาทุกคนตัวอาตมาเองก็เป็นอย่างนี้เมื่อไม่รู้จักมาอะไรมันเป็นอะไรนั้น <c oughs> ก็ไปน,นั่งทำกรรมฐา,านนันนาบากมาก <c oughs> จนร้องไห้ตั้งหลายเวลาหลายครั้งมันกันบางอย่างมันคิดสูงไปบางอย่างมันคิดต่ำไปไม่ถึงความพอดีของมันเพราะว่า การปฏิบัติที่สงบนี้ไม่สูงและก็ไม่ต่ำถึงความพอดีแล้วก็มาเห็นญาติโยมทั้งหลายที่นี่มันยุ่งมากคือต่างคนต่างฝึกมากต่างคนต่างมีครูบาอาจารย์หลายเือเกินแล้วก็มารวมทำรรนี่เกิดความสงสัยมาก แล้วอาจารย์นั่นต้องทําอย่างนั้นอาจารย์นี่ต้องทําอย่างนี้ครูนั่นต้องทําอย่างนั้นเลยมานั่งที่ไหนทำไปวุ่นไม่รู้จักว่าจะเจอาไงไม่รู้จักเนื้อจักตัวเลยมันเลยวุ่นมันหลายเกินไปมากเกินไปไม่รู้ว่าจะเอาอะไรให้มันเป็นหนึ่งได้สงสัยตลอดเวลาแะ่นั้นพวกเราอยากคิดที่มันมากคิดที่มันรู้จกนนักางนี้ไม่รู้ต้องทําให้จิตเราสงบซะก่อน ที่มันรู้ไม่ต้องคิดไอ้ความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นมาในที่นี้เองมันจึงเป็นปัญญาไอ้คิดนั่นไม่ใช่ปัญญานะไม่ใช่ตัวปัญญาเรื่องคิดมันคิดเรื่องยี่ไม่รู้เรื่องคิดอะไรยิ่งวุ่นวายฉะนั้นมาถึงที่นี่ก็ต้องพยายามอย่าไอ้คิดอยู่ในบ้านเราเคยคิดมามากแล้วไม่ใช่เหรือให้ดูอย่างนั้นคิดมากๆไปก็ยิ่งน้ำตาม,มันไหลออกด้วย ละเมอหลงคิดไปไม่ใช่ความคิดไม่ใช่ปัญญาวินะนันพระพุทธองค์ท่านมีปัญญามากต้องห,หยุดคิดนี่อย่างแก๊คที่มาฝึกอยี่คิดนั่งให้สงบให้มีความสงบถ้าคิดปัญญาไม่เกิดธรรมะไม่เกิดเกิดแต่สังขารปรุงแต่งไปเรื่อยๆไป ถ้าสงบแล้วไม่ต้องคิดแล้วปัญญาจะเกิดขึ้นตรงนั้นเมื่อเราคิดอยู่ปัญญาไม่เกิดเมื่อเรามีความสงบแล้วความรู้สึกเกิดขึ้นมาในความสงบนั้นมีพร้อมทางความคิดมีพร้อมทางปัญญาเป็นคู่กันได้ถ้าจิตใจเราไม่สงบปัญญาไม่มีมีแต่คิดอย่างเดียวเท่านั้นมันถึงยุง่งอาจจะมาเองก็เป็นนักเถียงเหมือนกันนักคิดมากเหมือนกันเถียงในใจ เถียงครูบาอาจารย์ไม่เถียงด้วยคำพูดก็เถียงอยู่ในใจเถียงถึงพระพุทธเจ้าทุกอย่างก็พ่อเป็นอย่างนั้นฉะนั้นเป็นเรื่องธรรมดาเราไม่รู้ไม่รู้เรื่องอย่างนั้นคิดไปคิดมาก,กัะมึงบางทีครูบาอาจารย์สอนก็ไ่เชื่ออะไรเงี้ยเราก็คิดบกกับหมายตัวเราซะเมื่อปฏิบัตินี่ถ้าเราอาศัยตัวเราเองก็ไม่มีความสงบอะไร เมื่อมาถึงครูบาอาจารย์เนี่ยก็ยังไม่เชื่อครูบาอาจารย์แล้วจะไปเชื่อที่ไหนอีกอย่างนี้อยู่คนเดียวคิดเอาก็ไม่ได้ปัญญาก็ไม่เกิดเหมือนก็ทุกข์ไปหาครูบาอาจารย์ก็ยังไม่เชื่อครูบาอาจารย์อีกไม่รู้จะไปที่ไหนจําเป็นคนต้องตัดสินใจเชื่อครูบาอาจารย์ดูก่อนทดลองดูก่อนอย่างนี้ต้องคงคิดตรงอย่างนั้นวันนี้จึงมีโอกาส จะมาให้โอวาดโยมง่ายๆแต่มันง่ายแต่การพูดแต่ทำมันยากนะอนะืเช่นว่านั่งสงบจิตนี่เบื้องแรกไม่ต้องคิดอะไรมากมายบัดนี้เราจะต้องทำจิตอันนี้อย่างเดียวเพราะนั้นปล่อยจิตของเรามาให้มันพุ่งไปข้างขวาข้างซ้ายข้างหน้าข้างหลังข้างบนข้างล่างจะทําอะไรจะทําวันนี้จะทําจิต คืออนาปานสตินี่กำหนดศรีรษะลงไปแต่ไปหาปลายเท้ากำหนดแี่ปลายเท้าลงมาขึ้นมาหาศีรษะกำหนดที่ศีศรษะลงไปดูด้วยสัญญาของเราอันนี้เพื่อให้เป็นเหตุให้รู้จักร่างกายของเราก่อนเดี๋ยวก่อนนั่งกำหนดว่าบัดนี้ธุระหน้าที่ของเรานั้นก็คือให้ดูรวมหายใจเข้าออก อย่าไปบังคับให้มันสั้นบังคับให้มันยาวปล่อยตามสบายไม่ให้กดดันมันให้มีความปล่อยวางอยู่ในในถ้วยรวมหายใจเขาออกเสมออย่างนี้การกระทํานี้ให้เข้าใจว่าการกระทําด้วยการปล่อยวางแต่มีความรู้สึกอยู่ให้มีความรู้สึกอยู่ในการปล่อยวางลมหายใจเข้าออก สบายไม่กดดันปล่อยตามธรรมชาติสบายให้มันสบายให้คิดแบบทุรน้าที่อย่างอื่นเราไม่เนี่ยให้ความคิดที่ว่ามันจะนั่งอย่างนี้มันจะเป็นอะไรแล้วมันจะเห็นอะไรอย่างนี้จะเกิดขึ้นมารอะว่าหยุดจุดไม่เอาทิ้งมันจะเป็นอะไรมันจะรู้อะไรมันจะเห็นอะไรไหมอย่างนี้ความคิดเช่นนี้มันจะเกิดขึ้นมาในเวลานั่นก็ตามท,ที่มน ทุกอย่างเมื่อเรานั่งอยู่นั้นไม่ต้องรับรู้อารมณ์เมื่อมันมาถึงอารมณ์เข้ามากระทบกระทั่งรู้สึกอะไรได่เป็นต่วนรู้สึกในจิตของเราดับปล่อยต่ก่อนมันจะดีจะชั่วก็าช่างมันในเวลานั้นม่ให่ตัวนาจีของเราจะไปจัดแจงในสิ่งต่างๆเหล,าล่านั้นปล่อยมันออกไปแค่ก่อนแล้วกำหนดลมเราด้ย้ยท่านั้นให้มีความรู้สึกตั้งแต่ลมอย่างเดียวเข้าออกล้วให้มันสบายจะให้มันทุกข์พอมันสั้น ทุกพอมันยาวอย่าให้มันทุก์ไม่ให้มันทุกดูรวมหายใจอย่าให้มีความปวดดันคืออย่าให้ยึดมั่นคือให้รู้เดีด๋ให้ปล่อยตามสภาวะของมันอย่างนั้นให้ถึงความสงบต่อไปก็มันจะจิตมันก็จะวางรวมหายใจแล้วก็จะเบาเบาไป ผลท,ที่สุดลมหายใจมันจะน้อยไปก็น้อยไปน้อยไป,นยไปจนกว่ากระทั่งลมปรา,ากฏว่ามันไม่มีลมในเวลานั้นก่อจิตมันก็จะเบากายมันก็จะเบาการเหน็ดเหนื่อยเ่อกหมดแล้วมีเหลือความรู้อันเดียวอยู่อย่างนั้นนั่นดีกว่าจิตมันเปลี่ยนไปหาความสงบแล้วนี่พูดเรื่องการการะทําในเวลาเรานั่งสมาธิอย่างเดียวนาะ นี่พูดอย่างนี้ถ้าเอาวจิตใจมันวุ่นวายมากนะก็ตั้งสติขึ้นสืดอลมคอมเมนต์มากจน้มันไม่มีที่เก็บแล้วก็ปล่อยออกให้มันให้มันหมดจนกว่าที่มันไม่มีในนี้แล้วก็หายใจเข้ามาอีกสืดใท้มันเต็มแล้วก็ปล่อยออไปสามครั้งตั้งจิตใหม่มีความสงบขึ้นถ้ามีอารมณ์วุ่นวาย ก็ห้ทำอย่างนี้ทุกครั้งจะเดินจงกรมก็าตามจะนั่งสมาธิก็าตามถ้าเดินจงกรมมันวุ่นวายมากก็ยหลุดนิ่งกำหนดใน้นงในที่สงบตั้งใหม่ให้รู้จิตของเจ้าของแล้วก็เดินต่อไปนั่งสมาธิก็เหมือนกันอย่างนั้นเดินจงกรมก็เหมือนกันอย่างนั้นมันต่างไดีว่าอิทิยาบทนั่งกับทิยาบทเดินเท่าน,นั้นบางทีจะสงสัยก็มีมากต้องต้องให้มีจิต นี่ผู้รู้แต่ก็ให้นิสติแต่มันวุ่นวายกันหลายอย่างไอนะ้ความเป็นจริงนะ่ะผู้รู้นั่นะสมมติว่ามันเป็นจิตจ้ะไอ้ความรู้สึกตามผู้รู้นั่นติดตามอยู่เสมออาการนี้เรียกว่ามีสต,ติสติตามดูจิตจิตเป็นผู้รู้ไอ้ผู้รู้ที่นี่ไอ้อาการที่ตามดูจิตของเรานั้นอยู่ในลักษณะอันใดก็ให้เรารู้อย่างนั้นอย่าเผลอไปอย่างนี้ อันนี้เป็นเรื่องสติกับจิตควบคุมเขาถึงกันแล้วแต่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งถ้าจิตมันพอยที่สสงบแล้วจิตที่มันถูกคุมขังอยู่ในที่สงบเหมือนกับเรามีไก่ตัวหนึ่งที่เอากรงมันใส่ใส่ไปในกรงนั้นให้มันอยู่ในกรงอันเดียวไก่ที่อยู่ในกรงนั้น ก็เรียกว่ามันไม่ออกไปจากกรุงแต่ว่ามันเดินไปเดินมาได้ในกรุงนั้นอาการที่มันเดินไปเดินมานี่ไม่เป็นอะไรเพราะมันเดินไปเดินมาอยู่ในกรุงไอความรู้สึกของจิตนั้นที่เรามีสติสงบอยู่นั้นมีความรู้สึกในที่สงบนั้นไม่ใช่เรื่องที่มันให้วุ่นเราวุ่นวายถึงแม้มันคิดมันรู้สึกก็รู้สึกอยู่ในความสงบอยู่ไม่เป็นอะไรบางคนก็เมื่อมันมีความรู้สึกขึ้นก็มาให้มันมีความรู้สึกอะไร อย่างนี้ก็ผิดไปไม่ได้มีความรู้สึกอยู่ในที่สงบรู้สึกอยู่ในที่สงบรู้สึกอยู่ก็ไม่ำาำพานมันมีสงบอยู่อันนี้ไม่เป็นไรตัวที่มันสําคัญก็คือตัวมันออกจากตรงไปเห็นว่าเรามีลมหายใจเข้าออกอยู่อย่างเนี้ยลืมไปลมหายใจนู่นไปเที่ยวในบ้านไปเที่ยวในบ้านในตลาดไปเที่ยวนู่นสารพัดอย่างนนบางทีครึ่งชั่วโมงถึงมาอ อะไรตายไม่หนึ่งไ,ไม่รู้เรื่องนี่ตัวสําคัญระวังให้ดีเท่านี้ตัวนี้ตัวสําคัญมันออกจากกรงไปแล้วเนี่ยมันออกจากความสงบแล้วต้องระวังต้องให้มีสติเมื่อรู้เมื่อไรต้องพยายามดึงมันมาที่ว่าดึงมันมานี่ก็คือไม่ใช่ดึงหรอกไอ้ตัวนี้มันไปที่ไหนก็คือเปลี่ยนความรู้สึกที่นี้เท่านั้นเองให้มันอยู่ที่นี่มันก็มีอยู่ที่นี่มีสติที่นี่เมื่อไรก็มีอยู่ที่นี่ สมมติว่าดึงมันมาไม่ใช่ดึงมันมามันจะไปที่ไหนหรอกมันความเปลี่ยนแปลงอยู่ที่จิตท่านี้ก็สังเกตว่ามันไปโน่นมันไปความจริงนไม่ได้ไปมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตรงนี้เราก็มีคุณมิติสพึบก็มาแล้วมันก็มาทันทีดิมันไม่มาจากอะไรมันรู้สึกอยู่ที่นี่เองให้เข้าใจอย่างนั้นอันนี้เรื่องจิตจิตเราที่อยู่มีอะไรเป็นเครื่องหมายไหมคือมีความรู้กับลง ติดต่อไปไม่ได้ขาดรู้ตลอดเวลาในเวลานั้นเรียกว่าจิตของเราอยู่ตรงนี้ยถ้าเราไม่รู้รวมอะไรมันไปที่ไหนนั่นเรียกว่าขาดถ้าหากว่ารู้เมื่อไรมีรวมแล้วก็มีจิตมีวมมีความรู้สึกสม่ำเสมอนี้คูาเรียกว่าอันนั้นอยู่กับเราแล้วอันนี้พูดถึงอาการจิตมันจะต้องเป็นอย่างนี้หนึ่งจะต้องมีสติมีสัมปัจญะ สติคือมันรึกได้สัมปัชญายะรู้ตัวอยู่เดี๋ยวนี้รู้ตัวกับไอกับลมอย่างนี้อย่างนี้อยู่ทําช่วยกันนีสติมีสัมปันญะปรากฏที่มันแบ่งกันอยู่อย่างนี้